สดีค่ะแอดมินจะพาทุกคนมารู้จักกับน้องต้นข้าวสุปรียาเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะทุกคนขาต้นข้าวสุปรียาเป็นที่พูดถึงและว่ากระแสค่อนข้างดีมากๆเลยวันนี้จะพาทุกคนมาล้วงลึกนะคะว่าน้องต้นข้าวเองเนี่ยเดินทางมาบนเส้นทางนี้ได้ยังไงอะไรที่น้องชื่นชอบและน้องตั้งใจจะทำอะไรในอนาคตเดี๋ยวเรามาฟังบทสัมภาษณ์น้องต้นข้าวกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะแต่ว่าวันนี้มาที่นี่เพราะอะไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องที่เป็นไอดอลคนหนึ่งหลายคนเนี่ยรู้จักอย่างแน่นอนนะครับน้องต้นข้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจนี่พี่ก็ดีใจ
ดีใจเหมือนกันค่ะ <chuckles>
ดีใจที่ได้มาพบกับน้องต้นข้าวแล้วก็ FC หลายคนนะครับโดยเฉพาะที่บ้านพี่ด้วยส่วนตัวนะครับแล้วก็ชื่นชมน้องมามากๆนะฮะทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราจุดเริ่มต้นของเรานะพูดถึงการร้องเพลงก่อนการร้องเพลงของเราเนี่ยเริ่มต้นมายังไงบ้าง
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เกิดจากการซึมซับค่ะ ย่าเป็นนักร้องร้านอาหาร ก็หนูก็ได้ยินเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ได้ไปวันหนึ่งได้ไปดูคลิปคอนเสิร์ตของแม่ผึ้ง ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มีคนมาดูเขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มีคนชื่นชอบ แล้วก็มีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เดินตามรอยแม่ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆ ทีนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็อยากมีแบบนี้บ้างในสักวันหนึ่งก็อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
อืม อืม
อยากจะมีคนมาดูเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดมาจากการซึมซับ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็น
ครับเราเห็นอย่างพี่เห็นเองเห็นตามสื่อเห็นตามอะไรที่เราไปประกวดร้องเพลงหลากหลายเวทีแล้วก็เข้าไปสู่รายการโทรทัศน์ก่อนหน้านี้เราทำอะไรมา
เปิดหมวกค่ะ
เปิดหมวกอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ เรียนหนังสือแล้วก็เปิดหมวกอยู่ที่ตลาดนัดเจเจค่ะ แล้วก็ถนนคนเดิน สกายวอล์ก แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
อืมชีวิตของเราอยู่กับใครที่บ้าน
อยู่กับย่าค่ะ
อืม
2 คน
อืมแล้วย่าก็คือชอบร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะ ย่าชอบร้องเพลงมาก
ร้องเพลงก็คือแนวลูกทุ่งหรือว่าแนวอื่นด้วยสลับกันไหม
ๆ สลับกันค่ะย่าร้องหลายแนวค่ะ
อืม
ยกเว้นลูกกรุง
เออลูก
แล้วก็สากลค่ะ
เออๆๆๆแต่ว่าโดยส่วนตัวเราเนี่ยเราฟังย่าร้องเพลงแล้วเราก็ชอบเรามีความฝันแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในที่บ้านเราเนี่ยผมเห็นว่าน้องต้นข้าวเนี่ยอะไรอะบ้านก็คือเรามีความฝันเรื่องของการอยากได้บ้านแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็คิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นศิลปินแล้วก็ฟังคุณย่ามาร้องเพลงมาแล้วทำไมเราชอบล่ะทำไมเราถึงชอบเพลงลูกทุ่งล่ะพี่มองเพราะว่าเพลงเนี่ยมีหลากหลายสไตล์ทำไมเราชอบเพลงนี้ทำไมเรามาแนวนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าถนัดด้วยแหละค่ะรู้สึกว่าร้องแนวอื่นแล้วมันไม่ค่อยเพราะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงเหรอ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ก็ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วมันรู้สึกว่า มีความเป็นลูกทุ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์ค่ะ
อืม
มีความ มีกลิ่นอายของลูกทุ่งแบบว่าอย่างเช่นเพลงสาวนาสั่งแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดู บ้านๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามความเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบ
อืมโอ้โฮไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าถ้าปัจจุบันนะเรามันยุคสมัยเทคโนโลยีมี Social นะคนจะชอบเพลงอาจจะเพลงแบบสากลเพลงอะไรไปแต่หนูยังมองว่าลูกทุ่งยังเป็นอัตลักษณ์อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วชอบร้องเพลงของแม่ผึ้งมากที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าเพลงแม่ผึ้งนี่เป็นต้องบอกก่อนว่าแม่ผึ้งเขาเป็นราชินีลูกทุ่งใช่ไหมคะทีนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
แม่ผึ้งมีเพลงเยอะมากๆเพลงลูกทุ่งก็คือเป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างงี้เลยก็
อืม
เลยรู้สึกว่า เออแม่ผึ้งนี่แหละที่เราควร เป็นเอามาเป็นแบบอย่างแล้วก็รักและเคารพเขา มากๆค่ะ
อืมเพลงที่เรานำมาร้อง เรามีความสุขกับการร้องยังไงอย่างแม่ผึ้งนะ ก็ชีวิตด้วยอะไรด้วยหลากหลายแล้วก็แม่ผึ้งเป็นคนที่มี story มาอย่างเราก็คือเป็นท่านก็เป็น idol คนหนึ่งนะครับเรามีความสุขกับเสียงเพลงหรือว่าเหมือนกับแม่ผึ้งยังไงถ้าพูดอย่างนั้นอืม
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าแม่ผึ้งเขาร้องเพลงแล้วเขาดูมีเสน่ห์มีแบบดูเป็นสตรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเท่ ร้องเพลงลูกทุ่งนะคะแต่ว่าแต่งตัวการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูสมัยใหม่มากดูยัง
อืม
ดูไม่เฉ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆๆ
ใช่ซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละค่ะเราควรเป็นแบบอย่าง ไม่หวือหวาไม่
อืม
ค่ะ
อืมก็คือความชอบของเรา
ใช่
โดยที่เรามองเขาเป็น idol แล้วเราก็เจริญรอยตามแต่ก็จริงๆแล้วน้องต้นข้าวร้องเพลงได้หลากหลายนะผมมองคือไม่ใช่เพลงแม่ผึ้งเนี่ย
ใช่
idol อยู่แล้วแต่ว่าเพลงอื่นเราก็พยายามที่จะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ซ้อมร้องอย่างงี้ด้วย
ใช่ๆจริงๆหนูอยากร้องทุกๆแนวเลยค่ะเพราะว่าการที่ร้องเพลงได้หลายๆแนวก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าก็มีพ่อๆแม่ๆหลายคนที่ชอบแนวไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อา อือฮึ
ทีนี้ก็อยากร้องให้มันหลากหลายค่ะแต่ว่าทางบ้านนี่ขอแต่เพลงแม่ผึ้งนะคะก็เลยต้อง
อือๆๆ
ยึดแม่ผึ้งเป็นหลักด้วยค่ะเพราะความชอบด้วยแล้วก็แม่ๆชอบด้วยค่ะ
อืมในช่วงนั้นที่เราเปิดหมวก เราตอนนั้นก็เปิดหมวกเนี่ยยังไม่ได้ไปสู่รายการโทรทัศน์ยังไม่มีชื่อเสียงเท่าทุกวันนี้
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงมั่งเล่าให้ฟังหน่อยอย่างเช่นว่าสิ่งที่เราได้มา
ก็ ค่ะลำบากเลยค่ะ
เอ่อ อืม
ตอนเปิดหมวกนี่ก็ลำบากต้องบางทีก็ฝนตกนะคะก็เปิดหมวกไม่ได้ก็จะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรคะไม่มีรายได้เข้ามาในวันนั้น ก็ต้องเขาเรียกประหยัดต้องประหยัดค่ะต้องประหยัดมากๆแต่พอวันนี้ใช่ไหมคะที่ได้มีคนรู้จักมากขึ้นพ่อๆแม่ๆ FC รักหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคอนเสิร์ตมีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะก็มีรายได้ที่มั่นคงมากกว่าแต่ก่อนใช่ค่ะ
ครับผมทีนี้ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ที่เรามานั่งอยู่ที่นี่คือโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้อยู่โรงเรียนอะไรมาครับ
ก่อนหน้านี้เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงครามค่ะวัดใต้อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
วัดใต้ อยู่ใกล้ๆกันนะครับในช่วงนั้น
ใช่
การคุณย่าสนับสนุนอยู่แล้วโรงเรียนเพื่อนๆคุณครู เขาเห็นชอบกับเราไหม
ทางวัดใต้สนับสนุนมากๆค่ะโรงเรียนก็ สนับสนุนเหมือนกันวัดกับโรงเรียนอยู่ข้างๆกันใช่ไหมคะเวลาที่มีงานที่วัดเนี่ยก็จะทางโรงเรียนก็จะอนุญาตให้ไปร้อง
อือฮึ
ไปก็จะมีรายได้ค่ะทางหลวงพ่อปัญญานะคะพระเทพปริยัติโสภณก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคะให้ทุนการศึกษาอะไรอย่างงี้ค่ะให้ค่าขนมบ้าง แล้วก็มีพระอาจารย์ณัฐพลค่ะเป็นครูของหนู เป็นเครื่องให้ร้องเพลงเวลามีวันพระอย่างงี้ก็จะมีตลาดธรรมตลาดไทก็จะ พระอาจารย์ก็จะเป็นคนตั้งเครื่องค่ะแล้วก็ ให้ไปร้องก็จะมีรายได้เข้ามา
ที่ตลาดตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เราก็ได้จากทาง วัดนะครับแล้วก็ ทางเจ้าอาวาสนะครับก็คือช่วยสนับสนุนผลักดันเพราะว่าเด็กๆที่วัดใต้เนี่ยก็คือทุกคนก็ได้แสดงออกหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ทางโรงเรียนก็จัดทำวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้พี่ๆนักดนตรีแล้วก็ตัวหนูเองที่ร้องเพลงแล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ค่ะที่เขาก็อยากมีความฝันเหมือนกันนะคะก็ได้ไปแข่งศิลปหัตถกรรมค่ะได้ไประดับประเทศที่2ค่ะเหรียญทอง
อืม อืม อืมแบ่งเวลายังไงในช่วงที่เราเรียนเล่าตั้งแต่ช่วงที่อยู่โรงเรียนวัดใต้ถึงตอนนี้กาญจนานุเคราะห์เราแบ่งเวลายังไงยิ่งทุกวันนี้เนี่ย คือคิวคุณเยอะมากนะผมรู้มาคิวเยอะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
จัดการแบ่งเวลายังไงบ้าง
ตอนอยู่วัดใต้ก็ยังไม่ได้มีงานเยอะเท่านี้ใช่ไหมคะเราก็จะแบ่งเวลาแค่ถ้าวันไหนมีการบ้านเนี่ยก็จะไม่ไปเปิดหมวกค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ยังก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ เว้นวันไหนที่มีงานใช่ไหมคะก็จะไปงานค่ะแต่ว่า หนูกับทางครูนิวก็จะไม่รับงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเพราะว่าเป็นวันเรียนพยายามไม่รับที่มันไกลๆเพราะว่ามันต้องเรียนน่ะค่ะ
อืมก็จะมีคุณครูคอยช่วยดู
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์นิวค่ะ
คอยช่วยดูเรื่องของการจัดการเวลาหรือการที่เราจะรับงานเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูระยะทางดูอะไรที่เราไม่กระทบต่อการเรียน
ใช่ค่ะ
นี้ด้วย อา
ซึ่งเราก็จะรับแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีบ้างค่ะแต่ว่าน้อย
เส้นทางจากวันที่เราเริ่มร้องเพลงด้วยความชอบจนถึงณปัจจุบันก่อนนะจนถึงณปัจจุบันเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างมันมีอะไรเปลี่ยน
โอ้โฮต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆค่ะเพราะว่าตั้งก่อนหน้านี้นะคะที่ยังไม่ได้ไปแข่งรายการดวลเพลงเนี่ยก็เปิดหมวกอยู่ค่ะยังหนูยัง
อือฮึ
ล่าสุดใช่ไหมคะไปงานมาร้องเพลงแล้วทีนี้เป็นงานวัดค่ะซึ่งก็ทำให้หนูได้นึกภาพตอนที่ตัวเองยังร้องเปิดหมวกอยู่แล้วก็เห็น
อืม
พี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็ร้องบนเวทีแบบนี้ซึ่งเราก็มองเขาตอนนั้นที่เปิดหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ซึ่งวันนี้ก็ได้มายืนบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เห็น มีน้องๆที่เขาเปิดหมวกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกถึงตัวเองเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดเพิ่งไปงานมาเจอเลยก็พูดเลยค่ะ
อืมๆ อืม วัดทับกระดานใช่ไหมที่ไปมาไปไหนมา
ไม่ใช่ค่ะ ล่าสุดไปงานที่อ่างทองมาค่ะเป็นงานวัด
อาๆอะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นคุณก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเราว่าเอ๊วันนั้นเราเปิดหมวกวันนี้เราก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วก็
ทีละสเต็ป
มีรายได้ที่มั่นคงขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใกล้จะมีบ้านให้ย่าได้อยู่แล้วค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยเนาะ
ใช่
ดีใจฟังแล้วขนลุกไปด้วย <chuckles> อันนี้พี่ถามได้ไหมเรื่องทัศนคติวันนี้อาจจะน้องต้นข้าวตอนนี้อายุเท่าไรเนี่ยตอนนี้
ขอบคุณค่ะ 13ค่ะ
13 13เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับยังมองอยู่เนี่ยยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กยังเล็กอยู่เลยแต่ว่าผมถามณวันนี้นะจะไม่เกี่ยวกับ
ค่ะ
อนาคตนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าทัศนคติของเราวันหนึ่งถ้าเราได้เป็นศิลปิน เราจะมีมุมมองอย่างไรหนึ่งต่อเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
สองกับชีวิตของเราที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เอาข้อสองข้อก่อน
ก็ เรื่องเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะก็ยังจะมั่นคงเขาเรียกว่าอะไรคะก็ยังตั้งใจที่จะ
อืม
ร้องเพลงลูกทุ่งต่อไปค่ะเพราะว่า หนูชอบเพลงลูกทุ่งมากๆที่สุดแล้วใน
อืม ยังไงก็ต้องมาสายนี้แน่นอน่
ใช ค่ะไม่มีทาง ก็ต้องดูอนาคตใช่ไหมคะ
อืมๆ
ซึ่งปัจจุบันนี้ยืนยันค่ะว่าเพลงลูกทุ่งแน่นอนแม่ผึ้งแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะหนูชอบ <chuckles> เพราะหนูชอบ
เพราะหนูชอบแค่นี้เลย แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องอะไรงี้ในอนาคตก็ยังจะเป็นแบบนี้ยังน่ารักแบบเดิม
ยังน่ารักเหมือนเดิมยังเจอพี่
ใช่ค่ะ
ยังน่ารักแบบนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแน่นอนค่ะปีหน้าเรามาเจอกันใหม่ได้ค่ะ
อา <chuckles> โอเคนี่เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะวันหนึ่งน้องจะเป็นยังไง
ค่ะ โอ๊ยขอบคุณพ่อแม่มากๆเลยค่ะที่เป็นห่วงกันแต่ว่าก็สัญญาเลยค่ะว่าก็ยังจะน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
เออ อ่าต่อมาคำถามต่อมา
ค่ะ
แรงกดดัน มีมากขึ้นวันนั้นเราเปิดหมวก อยู่โรงเรียนมีเพื่อนๆคุณครูโรงเรียนสนับสนุนกันทุกคนวันหนึ่ง มี drama ดราม่าที่เป็นเชิงลบ กระทบเข้ามาทั้งสื่อออนไลน์สื่ออะไรมากมายวันนี้เรามีของการรู้เท่าทันสื่อแบบนั้นด้วย นะครับ
ค่ะ
เราเป็นคนหนึ่งที่อย่างน้อยน้องต้นข้าวต้องเคยได้ยิน เชิงบวกชื่นชม
ใช่
เชิงลบเชิงตำหนิเชิงแบบโอ้โฮเอาให้จมกันไปข้างหนึ่ง
ค่ะ
ณวันนี้มองเรื่องนี้ยังไงแล้วเราถ้าเจอแบบนั้นเราจะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้ยังไง
ก็ความรู้สึกส่วนตัวหนูหนูรู้สึกว่าหนูจะปล่อยผ่านคอมเมนต์ที่ไม่ดีค่ะคอมเมนต์ที่ลบแต่ว่าคอมเมนต์ไหนที่หนูรู้สึกว่า
อือฮึ
เขาพยายามเขาเรียกว่าอะไรคะเตือนเราในสิ่งที่เราแบบยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นการ
อือฮึ ครับ
ไหว้นะลูกหนูต้องเอามือลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็พยายามปรับปรุงอยู่ค่ะแล้วก็คอมเมนต์ด้านบวกนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ สนับสนุนหนูรักหนูอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนคอมเมนต์ด้านลบนี่ก็จะเอาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงค่ะ
อืม
แล้วก็ปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านนะเพราะจริงๆนะเราถ้าเรามองกันทุกวันนี้ก็คือด้านบวกโอเคอยู่แล้วแต่ถ้าด้านลบเนี่ยก็ สิ่งที่เรามองเราพิจารณาแล้วว่าคอมเมนต์นี้ เราสามารถเออมันเป็นอย่างงั้นเราอาจจะเป็นอย่างงั้นก็ได้เราก็ปรับปรุงถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันบางทีมันลบแบบโจมตีแบบไม่มีเหตุผลอย่างนี้ก็ปล่อยผ่าน
ใช่ค่ะก็จะมองแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เขารักเราดีกว่าค่ะสบายใจกว่า
อืม สบายใจกว่านะครับทีนี้พูดถึงในภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยในจังหวัดเองเขาก็ภูมิใจกับตัวหนู
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าพ่อเมืองนะแล้วก็ไล่มาทุกๆคนเลยผมว่าทุกๆคนเลยพ่อค้าแม่ค้าใครเป็น
ขอบคุณค่ะ
FC หนูเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
หนูจะบอกกับชาวเมืองกาญว่ายังไงรวมถึงคนในประเทศของเราด้วย
อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูแล้วก็ชื่นชมในตัวหนู หนูรู้สึกดีใจมากที่ ทำให้พ่อๆแม่ๆชาวเมืองกาญแล้วก็คน ทั้งหมดเลยที่รักหนูนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ชื่นชม
อืม <chuckles> เยี่ยมเยี่ยมนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรพูดเลยค่ะนอกจากแบบขอบคุณมากๆใช่ค่ะ
ขอบคุณอีกแล้ว เออเพราะว่าเราสิ่งที่เราได้มาวันนี้ก็เพราะทุกๆคนอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเพื่อนๆล่ะเพื่อนๆหรือรุ่นน้องหรือใครก็ตามอยากจะเป็นเหมือนหนูด้วยอาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้เพื่อนๆกับรุ่นน้องไม่เกี่ยวกับรุ่นพี่ จะบอกเพื่อนๆน้องๆว่าไง
ก็ เพื่อนๆน้องๆใช่ไหมคะอยากให้ตั้งใจในมุ่งมั่นในความฝันนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเลยนะคะทุกวันนี้หนูก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่เลย
อะฮะๆ อืม
หนูก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่หนูยังต้องปรับปรุงอยู่ยังต้องพัฒนาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้น้องๆมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจฝึกฝนนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะสักวันก็เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ
อืม อืมน้อมรับคำติชมอะไรทุกอย่างก็ต้องแก้ไขกันไปพัฒนากันไปนะครับวันไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แน่นอน
ค่ะ
อาไหนๆมาแล้วนะครับร้องเพลงให้พี่ฟังได้ไหมเนี่ย เอาแบบ เสียงสดนะเสียงสดสักนิดหนึ่ง เอาแค่เอา
<coughs>
<chuckles> บอกเวลากันเลย <chuckles> เอาแค่ พอเป็นท่อน Hook อย่างนี้ก็ได้เออเพลงบางเพลงอะเลือกมาเพลงหนึ่งร้องให้ฟังเลย1
ได้ค่ะ
2 3แล้วร้องเลย
ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรืองพอเข้า ในเมืองชื่อเขาเฟืองเลืองลือ
อา
ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮเยี่ยม สุดยอดเห็นไหมเสียง ทำได้ไงอะคุณทำได้ยังไงคือ ลูกคออะไรต่างๆเนี่ย คือสุดยอดมากๆคืออันเนี้ยเป็นพรสวรรค์ถ้าพี่มองเป็นพรสวรรค์แต่หนูฝึกฝนไหม
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ค่ะ ฝึกค่ะฝึกฝนค่ะแบบว่าตอนที่หนูร้องแข่งใช่ไหมคะก็ กรรมการ คณะกรรมการบอกว่าลูกเอื้อนเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามลดอยู่ค่ะ
อืมๆๆ อืมๆๆมันติดนะบางทีมันติดมา
ใช่ค่ะ
คุณย่าสอนคุณย่าก็เอื้อนอย่างงี้ไหม
ไม่ค่ะย่าร้องร้องแบบว่าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูแบบใส่เยอะเกินไป
<chuckles> เออ เออจำเทคนิคมาจากไหนหรือว่าเรา ร้องไปเรื่อยๆแล้วมันมาเอง
ใช่ค่ะแบบร้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้ของมันเอง
อืมโอเคนะครับก็เรียกว่าผมฟังนี่ก็อึ้งนะเพราะว่าเพลงเพราะจังเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างวันหนึ่งเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะทุกๆคนผมเชื่อว่าอย่างน้อยคนเมืองกาญนี่แหละคนเมืองกาญก็เป็นกำลังใจเป็นกระบอกเสียงเพราะว่าเป็นเหมือนตัวแทนของคนเมืองกาญเลยเนาะ
อืมขอบคุณค่ะ ค่ะ
เรื่องของการเรียนเราอยากจะไปสู่จุดมุ่งหมายใดเช่นวันนี้เราเรียนสายอะไรและในอนาคต หากถ้าไม่พูดถึง วงการเพลงเราจะไปสู่จุดไหนเราตั้งใจเอาไว้ยังไงน้องต้นข้าวณวันนี้
ถ้าเกิดว่าในอนาคตหนูไม่ได้เป็นศิลปินใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อยากจะเรียนไปให้สูงสุดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าทางรายการตอนไปดวลเพลงนี้เราไปขอทุนการศึกษาใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วตอนหลังถึงมีความฝันที่อยากจะมีบ้านให้ย่า
อืม
ซึ่งเป็นความฝันที่2ของหนูความฝันแรกที่หนูขอทุนการศึกษาไปเรียนเนี่ยหนูก็ตั้งใจว่าเราจะแบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งค่ะเพื่อที่ไว้เรียนในเขาเรียกว่าอะไรคะมหาลัยใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะเรียนไปให้สูงสุดค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าการศึกษาเนี้ยสำคัญมากๆใช่ค่ะ
ครับเราตั้งเป้าไว้เรียนสูงสุดเท่าที่เราตั้งใจเอาไว้
ใช่ค่ะ
แต่ในระหว่างทางในระยะนี้อาจจะเรื่องของชื่อเสียงของเราหรือว่าสิ่งที่ความฝันของเราที่เราอยากจะไขว่คว้าไว้เช่นการร้องเพลงเนี่ย มันอาจจะต้องมี อย่างที่พี่ถามไปก็คือช่วงแรกๆว่าแบ่งเวลายังไง อย่างเงี้ยครับถ้าวันหนึ่งมันจะต้องเราก็จะต้องเรียนสูงไปเรียนหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นอย่างเงี้ย น้องต้นข้าวจะทำยังไงในช่วงเวลานั้น
ค่ะ ก็น่าอาจจะต้องแบ่งเวลาค่ะเพราะว่าในมหาลัยเนี่ยเรียนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจันทร์ถึงศุกร์เราก็รับงานอะไร
อืมๆ อ๋ออืมๆๆก็ต้องแบ่งเวลาอย่างน้อยก็คือถ้าคือโอกาสเข้ามาเราก็ต้องคว้าไว้ถูกไหมแต่ว่าเรื่องของการเรียนเนี่ยไม่ทิ้งแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนเวลากันไป
ก็ต้องแบ่งเวลาแบบนี้ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเวลาให้เราสามารถเดินตามความฝันและสิ่งที่ตั้งใจคือการเรียนต้องสูงสุด
ใช่ เพราะทางพ่อแม่นี่ก็บอกมาค่ะอย่าทิ้งการเรียนนะลูก
อา
แบ่งเวลาเรียนบ้างนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ได้อ่านนะคะแล้วก็
อืม
ปรับใช้ค่ะก็พยายามแบ่งเวลาให้ พอสมควรนะคะในการรับงานแล้วก็เรียนค่ะ
ครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราไหม
เป็นอ้อ
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
เพื่อนๆวันแรกที่มาเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยให้การต้อนรับดีมาก
อือฮึ
แบบว่า แม่เราชอบเธอมากเลยนะ ซึ่งมาวันแรกเนี่ยแตกตื่นมากเลยค่ะในห้องก็คือถ่ายรูปกัน
อืม
ซึ่งเราก็ยินดีค่ะก็มีเพื่อนเยอะค่ะ
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะนะเออ
ใช่
<chuckles> โอเคอะน้องต้นข้าวมีคนถามมา หนูชอบกินอะไร สิ่งที่หนูชอบชอบกินอะไรหนูชอบไปเที่ยวแบบไหนชอบเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ชอบกินอะไรเหรอคะหนูชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ
เออ กินทุกอย่าง
จริงค่ะ ชอบ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะแบบว่าเจออะไรอยากกินก็ซื้อเลยค่ะ
<chuckles> ซื้อเลยกินได้ทุกอย่าง
<chuckles> เป็นคนกินกินจุค่ะกินเยอะมาก
เออ จริงเหรอตัวแค่นี้กินจุ
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่ากินสิ่งที่แบบที่ชอบนะคะใช่สิ่งที่อยากกิน
อะฮะ อยากจะกินกินได้หมด
อย่างเช่นตอนนี้ก็อาจจะหิวๆอยู่ค่ะ <chuckles> พี่หิวไหมคะ
<chuckles> จริงเปล่า <chuckles> โอเค
ใช่ค่ะแล้วชอบไปเที่ยวเหรอคะ
เออ อาๆ
หนูอะไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะว่าพอเริ่มมีรายได้ที่มั่นคงก็มีงานใช่ไหมคะซึ่งก็แค่แบ่งเวลาเรียนกับเวลาร้องเพลงนี่ก็
อืม อืมๆๆ ก็หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้ไปไหน
ซึ่ง ใช่ค่ะซึ่งเราก็จะ อาจจะปิดเทอมก็อาจจะไปเที่ยวพูลวิลลาอย่างที่เคยเล่าไปในรายการว่าไปเที่ยวพูลวิลลามาเพราะอยากไปดูแบบบ้านใช่ไหมคะอยากไปเล่นสระน้ำ
อือๆๆๆ อืม
ค่ะ
อืมโอเคนะความฝันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับเรื่องของ
ก็ใช่ใช่
สิ่งที่พูดมาทุกอย่างนะครับผมฝากว่าคนเมืองกาญเนี่ยเป็นกำลังใจให้และ คนทั่วประเทศ เป็นกำลังใจให้แน่นอน
เออขอบคุณค่ะ
ว่าวันหนึ่งคุณจะต้องเป็น ศิลปินนะครับคนหนึ่งที่ มีชื่อเสียง
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับความฝันของเรานะครับก็ทำตามความฝันให้ สูงสุดนะครับกำลังใจมีให้ทุกที่นะครับแล้วก็ฟันฝ่าผมฟังเรื่องราวของน้องแล้วคุณผู้ชมก็เชื่อเหมือนผมแน่นอนว่าน้องจะต้องไปได้ไกลกว่านี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคน้องต้นข้าวขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ที่มาร่วมรายการกับพี่โอมนะกับพี่โอมนะรายการคุยหลังข่าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะ
อะหมดเวลาลงเพียงเท่านี้เนาะหมดเวลาแล้วเนาะ อะไรนะ
เวทีการประกวด เวทีไหนต่อไปยังไงช่องทางการติดต่อ การติดตามน้อง
การติดตาม
นิดนึงให้น้องฝากไว้นิดนึง
ได้ได้ได้ช่องทางการติดตาม ติดตามได้ยังไงบ้างเช่น จะไปไหนยังไงหรือว่าชีวิตของเรา
แพลต อ๋อ ติดตามได้ทางแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะแล้วก็มี TikTok นะคะ
อือฮึ
Facebook ก็ต้นข้าวสุปรียาค่ะติดต่องานได้ทางหน้าเพจเลยนะคะเพราะว่ามีเบอร์คุณครูนิวปึ้งติดอยู่หน้าเพจค่ะหน้าเฟซค่ะแล้วก็มี
อืม
TikTok ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะคะหนูมี2ช่องช่องไลฟ์กับช่องหลักค่ะ
โอเค นะครับ
แค่นี้ค่ะ
แต่ว่าคุณครูตอนนี้คุณครูจะเป็นคนดูให้ว่า
แล้วก็ ค่ะ
รับงานอะไรไม่รับงานอะไรเพราะต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็
ต่อ
ในอนาคตก็อาจจะมีทำยูทูบนะคะแล้วก็ ในอนาคตค่ะรอติดตาม
อา โอเคนะครับก็เป็นช่องทางใครอยากสนใจอะไรก็นะฮะติดตามเป็น FC ได้เลยตอนนี้
ค่ะ
FC หลายคนนะหาช่องทางอาจจะยังไม่เจอคุณป้าคุณย่าคุณยาย <chuckles> โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางอะไรต่างๆนี้นะฮะก็ ฝากน้องต้นข้าวไว้ด้วยนะครับยังไงคนที่ดูรายการอยู่นะครับขอบคุณน้องต้นข้าวขอบคุณน้องต้นข้าวนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ